อันนี้จะมี ขนมตู อันนี้ที่เขาเรียกขนมตูใช่ไหมคะ อันนี้ ขนมดูนเหรอคะที่เขาเรียกขนมดูนนะคะ อ๋อ อ๋อไล่นี่คือขนม ข้างในจะเป็นมะพร้าวใช่ไหมคะอ๋อ เนี่ยขนมโบราณหายากหาได้ที่นี่เลยนะคะ อันนั้นขนมไข่ก็น่ากินนะคะทำสวยด้วย อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรคะขนมอะไรเนี่ย
นี่หม้อแกง
หม้อแกงเหรอคะโอเคอันนี้คือหม้อแกงของมุสลิมนะคะมันจะดูเหนียวๆนิดนึง
ลองสักชิ้น
ลองจะชิมไหมครับ <laughs> เดี๋ยวป้ากำลังจะมาเลงขนมอยู่นี่แหละ
ไม่อร่อยไม่อร่อย
เนี่ยดู มันเป็นอ๋อขนมเกาหลีไหม
อ่าใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกขนมเกาหลีนะคะคือจะเป็นแป้งข้าวเหนียวแล้วก็ราดกับน้ำมันน้ำตาลโตนดนะคะอันนี้ขนมเกาหลี
อร่อย อ่าใช่ใช่
อันนี้มันจะเป็นไส้อะไรคะเนี่ย
เนี่ยไส้สังขยา
อ๋อมีไส้สังขยาข้างในคล้ายๆโตเกียวใช่ไหมคะ
อันนี้หม้อแกงถั่วเหลือง
อ๋อหม้อแกงถั่วนู้นหม้อแกงไข่
ใช่อันนี้หม้อแกง
หม้อแกงอะไร
อันนี้ถั่วเหลืองใช่ไหม
แล้วอันนี้คือขนมอะไรคะเนี่ย อายุ มันจะเป็นแป้งแล้วก็กินกับมะพร้าวรสชาติมันเป็นยังไงคะหวานๆ เนี่ยขนมนี่สวยนะคะ
นี่อร่อย
อันนั้นข้าวเหนียวตัด
ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวตัดอันนี้ขนมอาก้อนะคะ มันมีขนมอีกอย่างหนึ่งอะวันนั้นป้ามาเห็น เนี่ยนะคะ เยอะเลย อันนี้ที่ข้างในมันทำกับมันใช่ไหมคะมันทอด มันเป็นอะไรคะเนี่ยเป็นมันทอดแล้วข้างในมีไส้เป็นน้ำใช่ไหมที่เขาเรียกขนมเจ๊แม่อะไรหรือเปล่า นี่คือขนมเจ๊แม่นะคะที่เป็นขนม มีทองม้วนสดด้วยนะคะ อันนี้คืออาเกาะนะคะ ตรงนี้จะขายเป็นโซนขนมเค้ก อ๋อมีขายกันหลายเจ้านะคะ อันนี้คือไก่ป๊อปนะคะ ไก่ป๊อป อันนี้คือหม้อแกง อันนี้คือไก่ป๊อปนะคะ เค้ก ตรงนี้ก็มีขายนะคะ มีเปียกปูนสดด้วยนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือมันเขาเรียกอะไรนะ เอาแกนายูเรียกอะไรคะนี่
ตาแปร
ตาแปรใช่ไหมคะ อันนั้นตาแปรนะคะ เป็นมันไม้นึ่งนะคะ มีเปียกปูนสดด้วย เนี่ยมีขายอยู่ 2-3 เจ้านะคะ ขายขนม ตรงนู้นก็มีนะคะ อันนี้มีขายไก่กอและข้าวเหนียวด้วย ส่วนตรงนู้น ขายข้าวยำ ขายส่งข้าวเกรียบด้วย คืออะไรอ่ะ รับบ่อตุ๊ มันคืออะไรคะกล้วยบวชเหรอ
ได้ไหนคะ
นั่นนะคะที่พี่กะ
แกง
อ๋อ 8 บาทแกงถุง8 บาทเองนะคะ แกงถุงละ8 บาทเองนะคะเนี่ย
Mana
เมื่อกี้นึกว่าขนมเป็นแกงนะคะถุงละ8
lagi?
บาทเองนะคะ
Jadi 40 sampai.
คนขายกันเยอะแยะเลย มายืนงงในดงขนมนะคะเนี่ย ส่วนเจ้านี้ขายข้าวเกรียบ นี่เจ้านี้ก็ขายขนมเยอะ นี่ก็ขนม เยอะไปหมดเลย อันนี้นะคะเจ้าของร้านบอกขนมแป้งแต่อเด้บอกขนมขี้เกียจนะคะ เป็นแป้งทอดมีอาจารย์ที่กินด้วยนะคะ ขนมหลายอย่างเลยอ่ะเนี่ย อันนี้คล้ายขนมเข่งชุบแป้งทอดของคนจีนนะคะเป็นแป้งชุบไข่ทอด อันนี้อาเกาะนะคะ อันนี้ใช่ขนมเจ๊แม่หรือเปล่าคะ อันนี้คือขนมเจ๊แม่นะคะขนมตอนนี้ขนมเจ๊แม่เป็นขนมประจำจังหวัดยะลาแล้วนะคะวัฒนธรรมจังหวัดยะลาเขาประกาศคือเป็นขนมที่ว่าหากินยากแต่มาตลาดนี้รู้สึกเยอะแยะไปหมดหากินไม่ยากเลยห่อละ8 บาทเองใช่ไหมคะ ห่อละ8 บาทเองนะคะ เยอะแยะไปหมด
นี่อยู่ไหนอะเห็นที่มาทุกวัน
นี่นะคะขนมเยอะแยะเลย ข้าวเกรียบก็มี นะคะ เจ้านี้จะมีขนมชิ้นเล็กขายนะคะ ชิ้นเล็กพวกนี้คือขายแค่
นี่4 บาท 5 ชิ้น 20
4 บาทเองนะคะ คือกล่องเล็กๆอย่างเงี้ย4 บาท อันนี้ก็4 บาทนะคะ ชิ้นเล็กๆ
4 บาทนี่ก็4 บาท
คือถ้าใครจะซื้อไปให้เด็กกินหรือเอาไปขายต่อนี่สบายๆเลยนะคะ ส่วนแกงนี้ แกงนี้ถุงละ8 บาทเองนะคะ นี่เป็นแกงเลียงกะทินะคะ8 บาทเอง มีแกงอย่างอื่นด้วยแกงขี้เหล็กก็8 บาทนะคะ พุทรานี่ก็8 บาทใช่ไหมคะพุทรานี่เชื่อมนี่ก็8 บาท แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็8 บาทนะคะ ตรงนี้ก็8 บาททั้งหมดเลยขนมเค้กหรืออะไรก็8 บาทนะคะ เจ้าขนมโบราณหรือขนมเค้กอะไรก็มีนะคะ8 บาททั้งหมด มีทองม้วนมีโดนัทจิ๋วด้วยนะคะ ขนมรางไข่ เค้กไข่ก็8 บาทนะคะ
วิธีบัวล่ะ
ตรงนี้ร้านนี้ก็8 บาททั้งหมดนะคะ ก็มีคนซื้อไปขายนะด้วยนะคะ เยอะเลย คนที่ซื้อไปขนมไปขายเนี่ยก็มาซื้อตรงนี้8 บาททั้งหมดนะคะ มีเจ้าร้านขายขนมเยอะแยะเลย ให้ดูบรรยากาศในตลาดนี้นะคะ ก็จะมีร้านขายขนมไอ้8 บาทเนี่ยอยู่หลายร้านเหมือนกันนะคะ มีร้านขายด้วยนะคะ คือเข้าได้2ทางนะคะ ก็มีร้านนี้อีก หลายร้านนะคะ ที่จะให้เลือกขนม8 บาท ลาไปโกบลาก็ อู้ อันนี้จะมีของสวยๆเยอะเลย
เดี๋ยวให้ทำแบบนี้
เดี๋ยวให้ทำแบบนี้อ๋อโอเคโอเคแม่ค้าสู้ๆเนี่ยขนมนี้ก็หากินยากนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกอายุจ้า
อายูใช่ไหมคะ
อายุ จ้า
มันจะเป็นแป้งคลุกมะพร้าวนะคะอายูส่วนในนี้ล่ะคะ
จ้าจ้า อันนี้เหนียวทอดจ้า
ข้าวเหนียวเหรอคะเป็นแป้ง
จ้าจ้า ข้าวเหนียว
อ๋อเป็นข้าวเหนียวชุบแป้งทอดนะคะ
จ้า จ้าจ้า
อ๋อข้าวเหนียวหวานชุบแป้งทอด เขาถ้าออร์แกนายู
ไข่
ไอออร์แกนายูเรียกอะไรคะ
Pulut เหนียวทอด
เดี๋ยว
เหนียวทอด
ไม่ภาษานายูเรียกอะไร
Pulut แน่
ปุโรยแน่
นี่ทำกันดีกว่า
ก็ไอ้นี่ออร์แกนายูแกจะบอกนี่
Itu pulut rene.
ปุโรแน่
Pulut rene.
ปุโรดิแน่นะคะ
Pulut rene.
เป็นข้าวเหนียวหวานทอดนะคะชุบไข่ทอด
Aduh, ini roti paye, roti o.
ตรงนี้ อันนี้โรตีปลาแยก็8 บาทละไปโก
จ้าจ้าจ้าอร่อย
โอ้มียำเต้าไอ้นี้มีรอยอด้วย8 บาทด้วยนะคะ
จ้า แต่บาทจ้า
โอ้ คือเริ่มมึนเลยค่ะ
ในตลาดของถูก
เนี่ยมีตาแปรด้วยก็8 บาทนะคะใครที่อยากกินตาแปรมาซื้อได้นะคะมันไม้นึ่ง8 บาทเหมือนกัน
Lu sayur kat makan betul tak tu?
ฟ้าอันนี้งบปะโกะนิ้ง อ๋ออันนี้ก็คือ4 บาทเหมือนกันทุกเจ้านะคะเพราะนี่ก็ปะโกอยู่อะ
Ini nak tempat ambil.
ตรงนี้พอชิ้นเล็กๆก็คือ4 บาท ป้าลากุนิงอ่ะ
Laku ni tempat tu.
อ๋อเป็นถุงเล็กนี่ก็4 บาทด้วยนะคะคือถ้าไปขายเด็กๆหรืออะไรได้เลยนะคะ มีข้าวเกรียบขายด้วย
18 บาทจ้ะข้าวเกรียบ
ถุงละ18 บาท ข้าวเกรียบถุงใหญ่เลยนะคะถุงละ18 บาทเองนะคะ จะเลือกเอาแบบไหนได้เลยนะคะ อ๋อ เงินเลย มีขายเครื่องแกงด้วยนะคะตรงนี้ แต่ร้านนี้จะมีขายข้าวเกรียบนะคะจะไม่เหมือนร้านอื่นคือมีขายขนมมีขายข้าวเกรียบ เดี๋ยวมาดูตรงร้านนี้ ราคาก็จะเท่าๆกันนะคะ นี่ก็เหมือนกันมีขนมเกาหลี เนี่ยมี
Ada nak, kita banyak ada budak ni leh.
อันนี้ก็ขาย8 บาทเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ทำได้เลย
สัมภาษณ์ได้เลย <laughs> ตรงนี้ก็คือ8 บาทหมดนะคะทั้งขนมเค้กอะไร อ๋อนี่ก็รับไปโกะไปแล้วก็
รับไปโคหมดเลยค่ะโซนนี้ส่ง8 บาทหมดเลยค่ะ
โอ้ ถุงใหญ่ด้วยนะคะรวมมิตรเนี่ยก็8 บาท มีปลากิมด้วยนะคะ ปลากิมก็8 บาท ตาแปรขนมไข่ก็8 บาท
เลยจ้า8 บาทจริงๆจ้ะ
โอ้ คือเยอะมากขนมไข่ ไอ้นี่ขนมไข่ว่าปรากฏนี่ อ๋อไอชิ้นเล็กนี่คือ4 บาทนะคะตรงโซนชิ้นเล็กก็คือ4 บาท
เลยจ้า
แล้วเป็นสลัดพิซซ่าเนี่ยคะ
22 บาทค่ะ
อ๋อ22
40 60 บาทอันนี้
นี่นะคะการ์ดใจดีนะคะ ก็มีขนมให้เลือกเยอะมีทั้ง4 บาท8 บาทมาเลือกได้เลยนะคะ ขนมอาก้อขนมอาก้อนี้คือ20ใช่ไหมคะ
40
40เหรอคะ ขนมอาก้อนี่เป็นถาด40 บาทนะคะ
ของเล็กก็มี8 บาท
อ๋อ
มันจะมี
ไหนคะ
ของเล็กจะมีเป็นแผ่น
อ๋ออันนี้อาก้อคือเป็นถาดใหญ่นะคะใหญ่ใหญ่กว่ามือป้าอีก ก็คือ40 บาท
อันนี้เป็นสลัดโรล
มีเยอะนะคะตาแปร พิซซ่าก็มี นี่นะคะอันนี้ ก็มีขายหลายอย่างนะคะมีผักเสี้ยนดองด้วยมีขายผักเสี้ยนดองคนที่อยากกินผักเสี้ยนดองก็คือมาซื้อได้นะคะ ผักเสี้ยนดองนี่ก็ขาย8 บาทใช่ไหมคะ ผักเสี้ยนดองนี่ก็ขาย8 บาทใช่ไหมคะแปร8 บาทเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็จะมีขายสอง